ประธานคณะอนุกรรมาธิการการกฎหมายสวัสดิการ และสิทธิประโยชน์ด้านกีฬาในคณะกรรมาธิการการกีฬาวุฒิสภานะคะวันนี้ก็ออกมายืนยันอีกคนว่าต้องใช้กฎหมายไทยในการเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลเท่านั้นค่ะพร้อมได้ตำหนิการทำงานของการกีฬาแห่งประเทศไทยที่ไม่มีความชัดเจนนะคะทำให้เกิดการตีความที่ผิดไปจากข้อเท็จจริงค่ะ นางนฤมลศิริวัฒน์นั้นเปิดเผยในที่ประชุมวันนี้ว่าเรื่องข้อบังคับสิทธิการเลือกตั้งของสโมสรสมาชิกที่สมาคมฟุตบอลยืนยันว่าได้แก้ไขแล้วแต่ว่าตามเอกสารรับรองการประชุมประจำปี 6 ปีย้อนหลังที่สมาคมฟุตบอลส่งมาให้คณะอนุกรรมาธิการไม่มีเอกสารฉบับใดยืนยันถึงการแก้ไขข้อบังคับจึงเตรียมขอความร่วมมือสมาคมฟุตบอลส่งรายงานการประชุมประจำเดือนย้อนหลัง 6 ปี ถ้าไม่มีเอกสารก็ให้แปลความว่าไม่มีการประชุมและยังไม่มีการแก้ไขซึ่งจะถือว่าเป็นการทำผิดข้อบังคับลักษณะปกครองของสมาคมและกกท.ด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังได้รับข้อมูลจากนายมนตรีชัยพันธ์รองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือกกท.เกี่ยวกับเรื่องที่กกท.รับทราบให้สมาคมฟุตบอลจัดการเลือกตั้งตามแนวทางของฟีฟ่าว่าไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะคะแต่ว่าความสับสนเกิดจากการตอบจดหมายสมาคมฟุตบอลไม่ชัดเจนโดยก่อนหน้านี้กกท.เคยยืนยันไปตั้งแต่วันที่ 5 กรกฎาคมแล้วว่าข้อบังคับยังไม่มีการแก้ไขและต้องจัดการเลือกตั้งตามกฎหมายไทยเท่านั้น เมื่อกกท.ไม่ชัดเจนจึงทำให้สมาคมฟุตบอลนำไปตีความเข้าข้างตัวเองว่ากกท.ไฟเขียวให้จัดการประชุมและให้จัดการเลือกตั้งตามแนวทางของฟีฟ่าค่ะ
รองมนตรีก็ยังยืนยันตามสายโทรศัพท์ว่าไม่มีการแก้ไขแน่นอนครับยังเป็นข้อบังคับฉบับเดิมเพราะว่าถ้ามีการแก้ไขแล้วเนี่ยจะต้องไป จดทะเบียนกับกรมการปกครองตามมาตรา 84 แล้วก็คือหลังจากประชุมแล้วเนี่ยไม่เกิน 14 วันนะจะต้องไปจดทะเบียนเลยแต่ว่าการประชุมที่ผ่านมาของสมาคมนั้นน่ะไม่ถือว่าเป็นมติไม่ถือว่าเป็นการแก้ไขข้อบังคับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ สมาคมส่งเข้ามาเนี่ยจึงเป็นสิ่งซึ่งมันไม่ได้มีอยู่จริงมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่อาจจะมีการทวิสต์หรือว่าการบิดเบือนข้อมูลได้นะคะโดยความเจตนาที่มันไม่ค่อยจะ สุจริตของอาจจะต้องเรียนนะคะของผู้คนบางคนบางกลุ่มนะคะ
นางนฤมลเผยว่าวันพรุ่งนี้คณะอนุกรรมาธิการจะส่งหนังสือไปยังสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยเพื่อให้ตรวจสอบการทำหน้าที่ของสื่อหนังสือพิมพ์บางฉบับที่ทำหน้าที่เป็นสื่อเลือกข้างไม่เป็นกลางที่ประชุมพิจารณาแล้วว่าเป็นสื่อที่ไม่มีจริยธรรมและมุ่งเน้นผลประโยชน์ของพวกพ้องมากเกินไป นอกจากนี้นางนฤมลอาจจะเชิญนายวรวีมกุดีรักษาการนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยและนายกนกพันธ์จุลเกษมผู้ว่ากกท.มาชี้แจงด้วยตัวเองอีกครั้งหากไม่สามารถหาทางออกได้โดยจะเชิญมาคนละรอบนะคะเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ครบถ้วนที่สุด